หูฟังเล่นเกมตัวใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สามารถใช้งานพร้อมกัน สอง device ได้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะต่อสายแจ็ค สามจุดห้า เสียบคอม เสียบเครื่องเกมเล่นเกมได้ และสามารถคุยแชทคุยโทรศัพท์ ฟังเพลงผ่านบลูทูธไปพร้อมๆกันได้ นั่นก็คือเจ้าหูฟัง เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth จาก Corsair ตัวนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปดูรีวิวกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนครับ และนี่คือ เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth หูฟังที่สามารถใช้เล่นเกมแบบเสียบสายได้ และใช้งานคุยโทรศัพท์ คุยแชทฟังเพลงผ่านบลูทูธบนมือถือหรืออุปกรณ์อื่นที่รองรับไปพร้อมๆกันได้ครับ เจ้านี่ครับสนนราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง โดยตัวกล่องของเขานะครับก็มาพร้อมกับการดีไซน์แบบใหม่ในสไตล์ของ Corsair นะครับตั้งแต่โลโก้นะครับเป็นโลโก้ตัวหนังสือ Corsair ใหม่นะครับแต่ยังคงเป็นเรือใบโจรสลัดเหมือนเดิมครับสามารถใช้กับ device ต่างๆได้อย่างครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกมอย่าง Switch จาก Nintendo Xbox PlayStation พี ซี หรือสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับตัวดีไซน์ของตัวหูฟังก็มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ด้วยนะฮะเชื่อมต่อได้แบบมีสายและบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับรองรับ ไอ คิว ได้นะครับแต่จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะ ไอ คิว นี่จะรองรับในกรณีที่ปรับเสียงเพิ่มปรับเสียงลงปรับ Equalizer ปรับ Volume และปรับในส่วนของตัว side tone นั่นเองนะครับ มีมาตรฐานการรองรับ Discord Certificate ด้วยนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นสเปคต่างๆที่ระบุเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับบลูทูธนะครับ ตัวหูฟังนะครับเชื่อมต่อ พี ซี นะครับ รองรับได้ในรูปแบบของตัว ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เฮิรตซ์ นะครับแจ็คแบบ สามจุดห้า และต่อแบบ ยู เอส บี ก็ได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงมีตัว driver ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร เป็นแบบ Neodymium High Quality ที่ถูกจูนเสียงมาโดย Corsair นะครับ แบตเตอรี่อย่างที่แจ้งไปเลย ใช้งานได้ต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมงนะครับ อ่า น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวหูฟังกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหูฟังตัวใหม่ล่าสุดกลิ้งกลิ้งเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานกันก่อนละฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่หน้าตาของตัวหูฟังนะครับ สวยงามทีเดียวนะ แกะตรงนี้ออกมานะครับ เหมือนเป็นแบบลักษณะตัวคาดไว้นะครับกันหลุดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีกาวอีกนิดนึง ซึ่งสามารถแกะออกมาได้นะครับ เข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับตัวนี้ก็คือตัวก้านของไมโครโฟน ซึ่งสามารถถอดเข้าถอดออกได้ attach ได้นั่นเองนะครับ นี่คือตัวก้านใหม่นะฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะฮะเอาไว้โรยข้าวกินไม่อย่างนะเราเล่นเราเล่นนะครับเป็นสารดูดความชื้นนะครับซิลิก้าเจลนะฮะรับประทานไม่ได้นะอันตรายนะครับ อันนี้จะเป็นฟองน้ำสำหรับตัวไมโครโฟนนะครับ สายครับที่เป็นตัวสายชาร์จนะครับ รวมถึงสายเชื่อมต่อนะครับ และอีกอันหนึ่งจะเป็นสายสำหรับแจ็ค สามจุดห้า นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังนะครับค่อนข้างสวยไว้เฮ้ยเฮ้ยสวยนะ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรทีเดียว ดูพรีเมียมขึ้นนะครับ สมกับราคาเลยฮะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเฮ้ยเนื้องานใช้ได้นะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ อันนี้ฮะ headband นะฮะ นี่หรือที่พาดศีรษะนะครับ มีโลโก้ Corsair บริเวณตรงนี้นะฮะ ซึ่งโลโก้ Corsair เป็นโลโก้ใหม่ดู minimalist มากขึ้น หรือว่าดูเรียบหรูดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ และบริเวณตรงนี้นะครับ ที่สัมผัสกับตัวบริเวณศีรษะจะเป็น Memory Foam แข็งแรงทนทานอยู่นะ และที่สำคัญเลยนะฮะ การดีไซน์ในเรื่องของสีอะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าจะทำสีขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ สีตัวนี้จะเป็นสีด้านแล้วนะครับ เป็นดำด้านนะครับ พร้อมกับตัวโลโก้นะครับ ซึ่งก็เป็นโทนสีดำแบบ ดำไปเลยฮะดำสนิทไปเลยนะครับ มีตัดลูกลงลูกเล่นนะครับ บริเวณตรงที่ครอบหูนะฮะ สวยงามเป็นตาข่าย pattern สามเหลี่ยมตามสไตล์ของ Corsair นะครับ วัสดุตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรงนะ เป็นโลหะนะครับ แบบนี้เลยนะ โลหะผิวเรียบนะครับ แบบด้าน ซึ่งสามารถที่จะปรับระดับของหูฟังได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเขียนไว้ว่าเป็น เจ็ดสิบ บี ที นะครับ เจ็ดสิบ บี ที ก็คือ เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth นั่นเองนะครับ ปรับระดับความสูงของตัวหูฟังได้นะครับ เข้ากับสรีระของ คนไทยมากขึ้นเนาะ นี่ฮะ ปรับได้ทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีการแซมสีเหลืองเอาไว้นะครับ บ่งบอกความเป็น Corsair เอาไว้นะครับ ซ่อนอยู่นะฮะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใส่มาในส่วนนี้นะครับ นี่ตัวหูฟังก็นะครับที่ครอบหูจะขยับได้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เข้ากับสรีระใบหูของผู้ใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ข้างนี้จะเป็น ข้างขวานะครับ ส่วนข้างนี้จะเป็นข้างซ้ายมีระบุเอาไว้นะค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ในส่วนของปุ่มกดบนตัวหูฟังนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ ตรงนี้ มีปุ่มสำหรับ mute ไมค์นะครับ volume นะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ ช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานเป็น audio ได้เช่นกันนะ แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า นะครับ รวมไปถึงด้านนี้ครับ เป็นช่องเชื่อมต่อไมโครโฟนนะครับ เสียบไมโครโฟนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่ฟองน้ำกันลมเอาไว้ด้วยนะครับ ให้มันครบสูตรซะสำหรับใช้งานใน station นะครับ ทั่วไปตามบ้านเล่นเกม ที่บ้านอะไรต่างๆ แต่เวลาออกไปนอกสถานที่ใช้กับสมาร์ทโฟนมือถืออุปกรณ์เล่นเกมที่รองรับบลูทูธก็ปิดตรงนี้ซะ นี่นะฮะ มียางรองแบบนี้ปิดซะ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดที่น่าสนใจคือสายที่แถมมานะครับ แถมมาค่อนข้างเยอะนะ นี่นะครับตัวแจ็คนะครับ หน้าตาดูดีทีเดียวทีแรกนึกว่าทำไม่เสร็จไม่ใช่นะฮะ นี่ปลดออกมานะครับ จะเจอกับลวดลายของตัวแจ็คนะ สวยนะครับ นี่ฮะ มีโลโก้หูฟังตรงนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ แจ็คเป็นสามขีดใช้กับสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ด้านหนึ่งเสียบเข้ากับสมาร์ทโฟน ด้านหนึ่งเสียบเข้ากับตัวหูฟังนะฮะ จะมีสีที่ต่างกันนะ สังเกตดูดีๆตัวนี้นะฮะ จะเป็นสีเทานะครับ ด้านนี้จะเป็นสีดำนะครับแจ็คไม่เหมือนกันนะ ต้องเสียบให้ถูกขั้วด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ หัวแปลกดีนะฮะ ไม่ค่อยเห็น Corsair ทำหัวแบบนี้เท่าไหร่ เฮ้ย ไม่ใช่ เขาหุ้มมา เออ กันรอยนั่นเองนะครับ หุ้มมาซะแปลกใจเลยนะฮะ นี่ฮะ หัวต่อนะครับ เป็น Type C และเป็นตัว ยู เอส บี Type A ด้านนี้เสียบเข้าคอม ด้านนี้เสียบเข้าหูฟังนะครับ เฮ้ย ในที่สุดหูฟัง Corsair รุ่นระดับกลางก็ทำหัว Type C สำหรับเชื่อมต่อสักทีนะครับ สายเป็นสายถักทั้งคู่เลย ความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับ เวลาใช้งานนะฮะ สามารถแบบนี้เลย ใส่ให้ดูกัน นี่ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ปรับระดับครับ ด้านข้างครับ หัวโตนะฮะ หัวโต หัวโต นี่ เป็นแบบนี้นะฮะ หันด้านข้างให้ดูกันนะ สามารถที่จะต่อไมค์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองต่อไมค์ดูกัน เวลาใช้งานแบบต่อไมค์มันจะออกมาเป็นลักษณะไหน นี่ต่อไมค์ละ ไมค์จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ เอามาจ่อปากก็ได้แบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะ control ควบคุมได้นะครับ บริเวณนิ้วโป้งเนี่ยจะมีปุ่มต่างๆ ซึ่งต้องอาศัยในเรื่องของการจดจำสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียง mute ไมค์นะครับ ชาร์จไฟอะไรต่างๆ อยู่บริเวณนิ้วโป้งด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้พอดี อ่า นี่ก็คือตัวหูฟังนะครับ Corsair เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริง ลองฟังเสียงไมค์กันว่าจะโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่า ตามไปดูกันได้เลยครับ ทดสอบครับอัดเสียงจากไมโครโฟนผ่านบลูทูธนะครับบน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับต่อเชื่อมผ่าน หูฟัง เอช เอส เจ็ดสิบ Bluetooth เสียงเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองพิจารณากันดูนะครับผม โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้นะ เรื่องของแนวเสียงนี่ผมบอกได้เลยว่าเป็นแนวเสียงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับ ออกไปในทางเบสหนักๆ แน่นๆ เล่นเกมเดือดๆ มันๆนะฮะผมลองเล่น สอง เกมก็คือ ซี โอ ดี กับตัว Counter Strike การแยกทิศทางถือว่าใช้ได้นะครับ โดยตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหูฟังแบบสเตอริโอนะ แต่ก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์เสียงนะครับจาก Windows พวก Windows Spatial อะไรอย่างเงี้ยครับที่จะสามารถจำลองมิติของเสียงต่างๆ เพิ่มเติมได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเสียงเพียวๆของเขามากกว่า บวกกับฟีเจอร์ที่เรียกว่าเด็ดมาก คือคุณสามารถเล่นเกมเนี่ยโดยการต่อ ยู เอส บี หรือแจ็ค สามจุดห้า เล่นไปได้ด้วย และคุณยังสามารถที่จะเปิดแชทนะครับ แชทกับเพื่อน ยกตัวอย่างเช่น Discord ไลน์ หรือว่า Zoom หรืออะไรก็ตามแต่เล่นไปแชทไป โดยที่ไม่ต้องหนักเครื่องนะอ่าคือเราไม่ต้องเปิดตัวแอปพลิเคชันในคอม เราเปิดในมือถือก็ได้ ถือว่าแจ๋วมากนะครับ ADBIG แนะนำนะครับ เวลาใช้งานนะฮะ ถ้าจะให้ได้เสียงที่ดีที่สุดได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด แนะนำว่าให้ต่อนะครับ ต่อแบบ ยู เอส บี Type C อ่าจบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าต่อแบบแจ็ค สามจุดห้า มันก็อาจจะต้องขึ้นกับตัว sound card ของเครื่องคอมอีกนะครับ เพราะว่าถ้าต่อแบบ ยู เอส บี เนี่ยเขาจะมี sound card ในตัวเลยจบเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับ ถ้าเราออกไปนอกสถานที่เอามาใช้ในแบบที่ไร้สายแบบนี้ก็ถือว่าแจ๋วนะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหน หรือว่าแม้แต่ไปติดต่องานไปต่างจังหวัด อยากจะฟังเพลงเพลินๆ โดยที่ไม่ได้อยากจะเล่นเกมอะไรหนักมาก หรืออยากจะเล่นเกมมือถืออะไรแบบนี้ต่อบลูทูธก็ถือว่าไม่เลวนะครับ อาจจะมี delay นิดๆนะครับ แต่ภาพรวมผมถือว่าโอเค ถ้าเราไม่ได้ไปเน้นเล่นเกมแบบสไตล์มือถือที่เป็นแบบบลูทูธตลอดเวลาผมว่า work นะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยถ้าสรุปรวมมันเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครบ้าง ผมบอกได้เลยนะครับ ความเหมาะสมของมันเหมาะสำหรับเราเกมเมอร์จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์แพลตฟอร์มไหน พี ซี Xbox PlayStation Nintendo Console ต่างๆ ตัวนี้ดีมากในรูปแบบของการต่อแจ็ค สามจุดห้า รวมไปถึงต่อแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์คุยแชทอะไรต่างๆ หรือแม้แต่ฟังเพลงต่างๆ โดยสัญญาณบลูทูธแบบพร้อมกันได้นะครับ แต่สิ่งที่อาจจะไม่ได้เหมาะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเอาไปเล่นเกมบนมือถือแบบจริงจังนะครับ โอเคแหละ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเล่นเกมมือถือได้อยู่ก็จริงนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ มันก็ยังมีความ delay นิดนึง เพื่อนๆอาจจะจับกันได้นะครับ แต่ถามว่ามันอาจจะไม่ได้ match กับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมองว่าสำหรับคนที่ไปเล่นเกมมือถือแบบจริงจัง เก็บ rank เก็บผลอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันจะมีความ delay นิด ๆ ของตัวหูฟังอยู่นะครับ เวลาใช้งานบลูทูธถ้าเอาแบบเล่นเกม casual ขำๆ สบายๆ ไม่จริงจังมากคุยแชทกับเพื่อน ผ่านตัวไมค์ตัวนี้เวลาต่อบลูทูธผมว่าเฮ้ยได้อยู่นะ ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะ คุ้มค่าใช้ได้สำหรับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆ เป็นคนใช้งานกับเจ้าหูฟังตัวนี้ได้ครบฟีเจอร์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้อยากจะใช้งานในการต่อบลูทูธอยากจะต่อสายอย่างเดียว หรืออยากจะใช้เป็น wireless pure ๆ ที่ไม่มีความ delay หรือ delay ต่ำนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัว เอช เอส เจ็ดสิบ Wireless ดีกว่า หรือไปใช้ Virtuoso จะแจ่มยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เลือกให้เหมาะสมก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าหูฟัง เอช เอส เจ็ดสิบ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะ เลือกใช้ให้ถูกก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณ Corsair ที่เอื้อเฟื้อหูฟังมาให้ได้ลองใช้กันนะครับ ยังไงซะอยากดูรีวิวอะไรในวิดีโอหน้าพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ครับผมแล้วเจอกันได้ใหม่ครับในวิดีโอถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ